รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับ บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีคือไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอนนักร้องเสียงทอง
แหม ถ้ารู้ว่าตอนประกวดร้องเพลงวันงานบุญ มีโปรดิวเซอร์ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่มาดูด้วยแล้วก็ ฉันก็จะขอขึ้นไปโชว์ลูกคอกับเขาบ้างแล้วล่ะ ดูสิดู อัลบั้มยังไม่ออก แต่ราศีคนดังก็เปล่งประกายเลยนะเนี่ยเจ๊ไฝ
เจ๊ไฝเก่งนะเนี่ย แบบเนี้ยพอเป็นนักร้องดังแล้ว และหมู่บ้านเราจะหาช่างเสริมสวยจากไหนอันเนี้ย
แหม ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า ฉันเองก็กลัวๆอยู่ กว่านักร้องจะทำเทปออกมาได้เนี่ย มันเหนื่อยมากเลยนะ
อ่ะฮะ
กว่าจะแต่งเพลง กว่าจะเข้าห้องอัด
อืม
จริงเหรอคะ งั้นเจ๊ไฝสู้ๆนะคะหมวยเล็กเอาใจช่วยค่ะ ซีดีวางแผงเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะให้เอาตาเอามาวางขายที่ร้านเลยค่ะ
งั้นเจ๊จะสู้เต็มที่เลย
เจ๊ไฝไปซ้อมได้แล้ว
ค่ะผู้จัดการมาเรียกแล้ว ฉันไปซ้อมก่อนนะ ลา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  ลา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 
ไง ลมยังไม่พอใช่ไหม ไปซ้อมเป่าหนังยางใหม่ไป
ค่ะ ห้าหกเจ็ แปด โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้เป็นลำไย ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนี้ นี่ก็ยังไม่ลงตัวเลยอ่ะ ยิ้มกันให้เป็นมาลัยนี่ก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ได้นั่นก็สั้นไปยาวไปโอ๊ย ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียจะแต่ง ทำไมแต่งเพลงมันยากอย่างนี้นะเนี่ย แต่ไม่ได้ลำบากแค่ไหนเราต้องสู้
เอาละครั้งนี้ให้ได้นะซ้อมมาสามเดือนแล้วถ้าร้องผิดอีกโดนแน่
ตะละลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า เฮ้ย ซ้ายหน่อยขวาหน่อย พลิ้ว อย่าพิน เสร็จสักทีซีดีอัลบั้มแรกของฉัน คราวนี้ซีดีก็จะขายที่เป็นเทน้ำเทท่าคนทั้งบ้านทั้งเมืองก็จะได้ร้องเพลงของไฟทองนักคลองพุทธแล้ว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 
อืม โอ้เออ อืม
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร
อืม ฮะ เฮ้ โยโย่เอ้า
บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน
เพราะว่าเราซ่อมได้
สะอื้นเชียว ทำไมหน้าตาห่อเหี่ยวอย่างนั้นล่ะเจ๊ไฝทองนักคลองพุทธตันละลาคิดดีทำดีเข้าไว้แล้วเนี่ยเด็กเกยเกยเอ้ยโอ้โหสะอื้นใหญ่เลยโอ้ยดูปล่อยโฮเลยโอ้ยจะเกยเฮ้ยฉันร้องผิดละพี่เบิร์ด ไม่นี่ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะแจ็ค อย่างนี้ต้องเคลียร์หน่อยเป็นอะไรปะเหรอเจ๊ไฝ ฮะ
ซีดีที่ขายไม่ออกเลยน้องเบิร์ด
โอ้ เหรอ
เออ
ฮะเอ๊ะฮะ
เจ๊ไฝผมไปก่อนนะ ทางบริษัทเราคงลงทุนให้คุณไม่ได้อีกแล้วจริงๆแต่ไม่ว่าใคร ทางบริษัทเราก็ลงทุนให้ไม่ได้แล้วเพราะบริษัทเราเจ๊งแล้ว
ขายไม่ออกได้ยังไงอ่ะ แจ็คเห็นเขาถือซีดีเจ๊ไฝกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอ่ะเอ๊ะ หรือว่าโกเฮงจะโกง
กองเกิงอะไรกันว่าเสียตังค์ซื้อซีรีมาตั้งร้อยแผงขายไม่ไล่เลยว่าจะขาดทุนซีแงแกอยู่แล้วเนี่ย
แต่อาตมาว่ามันแปลกๆนะวันก่อนอาตมาเพิ่งให้มะอึกมาซื้อซีดีจากร้านโกเฮงอยู่เลยอ่ะ
ฮะนี่เนนปันซื้อซีดีมาฟังด้วยเหรอเนี่ย
คนในหมู่บ้านออกอัลบั้มทั้งทีก็ต้องอินเทรนด์หน่อยสิครับเนนทีจะได้ทันโลกทันเหตุการณ์ไงล่ะครับ
อืม
เออคือมะอึกซื้อมาจากคนอื่นนะขอรับเนนปัน
เป็นไปไม่ได้ ทั่วทั้งคลองพุกเนี่ยก็มีแค่ล้างอ้วนล้างเลียวที่ขายซีรีจะไปซื้อจากคงอื่นได้ยังไง
งั้นขออนุญาตดูซีดีที่ขายหน่อยนะโยมโกเฮง
เป็นไง
อ๋อ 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 นี่มันแผ่นปลอมนี่เออก็ก็ก็คือคือว่ามะอึกเห็นว่าราคามันถูกกว่าก็เลยซื้อมานะขอรับ
งั้นแปลว่าซีดีที่ทุกคนซื้อ
ชัวร์เลย
นี่ทุกคนซื้อของปลอมเหรอเนี่ยของปลอมมันก็ต้องถูกกว่าอยู่แล้วอะค่าเช่าห้องอัดก็ไม่ต้องเสียค่าตัวนักร้องอย่างฉันก็ไม่ต้องเสีย ค่าอะไรก็ไม่ต้องเสีย อย่างเงี้ยมันขโมยกันชัดๆเลย น้อยอย่าให้รู้นะว่าเป็นใครแม่จะเชื่อดไม่เข็ด
ซีดีเพลงฮิตติดลมบนไหมครับอืมก็เฮงหมาการ์ตูนเล่มใหม่หมดร้านเลยนะ ช่วงนี้รวย
นี่แหละ
ดูแปลกๆ
ใช่แล้ว
ชอบคน
ตายนี่แน่นี่แน่ ประหารชีวิตเฮ้ยมันต้องประหารชีวิต
เดี๋ยวเจ๊ไฝหยุดใจเย็น
ไล่ไล่ไล่
อะไรกันเนี่ย
นี่คือฝีมือโอ้ใช่ไหมฮะ ขึ้น เดือด
ถูกถูกต้องแล้วครับของปลอมแต่เสียงชัดเหมือนของจริงเด้ ราคาแค่สามสิบบาทเท่านั้นเอง ไฝทองเจ๊ไฝฮะ เจ๊ไฝคือไฝทองนักร้องพูดนั่นเองเหรอฮะ
ใช่ ไม่รู้เหรอ ทำไมทุกคนถึงต้องซื้อของปลอม
ก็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 มันถูกกว่าตั้งเยอะนี่จ๊ะ
ถูกกว่าเหรอฮะ
ไอ้
หยุดก่อน ตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกผิดกับโยมเจ๊ไฝแล้วใช่ไหม
อือฮึ
งั้นพวกเรามาแก้เผ็ดโยมพี่โอกันเถอะ
ฮะไม่ใช่แก้เผ็ดเราจะสอนให้โยมพี่โอเข้าใจต่างหากเนนปัน
เออนั่นแหละจ้า
โอ้ยโอ้ยท้องร้อง เฮ้ยทำไมสองสามวันเนี่ยไม่ค่อยมีลูกค้าเลยแฮะ ตังไปซื้อข้าวยังไม่มีเลย ร้านออนเน็ตเปิดบริการตามปกตินะจ๊ะเชิญได้เลย อืม อินเทอร์เน็ตฟรีๆเชิญทางด้านนี้เลยจ้า อืมอย่างนี้นี่เองใครในคลองพุทธกล้าหาญมาเปิดแข่งกับฉัน เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหน ร้านอยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย ฮะ อยู่นั่นเองฮะเฮ้ย ขอโทษนะครับเนนไม่ทราบว่าป้ายนี้เออ
อ๋อ อยากใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเหรอโยมโอเชิญเลยเชิญเลย
เออฮะเออหมายความว่าเออ คนที่แย่งลูกค้าโอไปก็คือ
อาตมาไม่ได้แย่งนี่แต่เขามากันเองอาตมาเห็นว่าดีออกชาวบ้านจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินแพงๆไปเล่นคอม
ที่ชาวบ้านเขาต้องเสียเงินแพงเนี่ยก็เพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายนะผมต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าที่นั่นเนนจะให้มาเปิดให้ใช้ฟรีๆได้ยังไงกันล่ะครับ
กว่าจะเป็นซีดีรู้ไหมฉันก็ต้องจ่ายค่าเช่าห้องอัดเพลงเสียเวลาแต่งเพลง
อืม
ทั้งซ้อมร้องซ้อมเต้นเหนื่อยแสนเหนื่อย
เออ
พอจะขายเอาต้นทุนคืนมาก็ยังมีมือดีมาขโมยไปทำของปลอมเลยอ่ะ
อ๋อ นี่แก้แค้นกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ
อาตมาว่านี่ไม่ใช่การแก้แค้นหรอกนะ อาตมาแค่เห็นว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด ที่จะทำให้หัวขโมยได้สำนึกผิดซะบ้างเท่านั้นเอง
เออ เออเออเออ อ๋อจุยโอก็แค่เออเอาสิ่งที่มีอยู่แล้วมาเลียนแบบเท่านั้นเอง
ขโมยในความหมายโยมโอคืออะไรล่ะ
ก็คือการเอาทรัพย์สินของผู้อื่นมาเป็นของตน โดยเจ้าของไม่ยินยอมยังไงล่ะครับ
งั้นก็แปลว่าโยมโอได้รับความยินยอมจากเจ๊ไฝให้ทำเลียนแบบแล้ว
ไม่มีมาขอเลยเจ้าค่ะจู่ๆก็ขโมยไปทำเลียนแบบเลย
เออแต่ว่า
ศีลข้อสองที่บอกว่าห้ามลักทรัพย์เนี่ยไม่ได้หมายความถึงเงินทองของมีค่าอย่างเดียวนะโยม
อืม
แต่งานที่เกิดจากหัวคิดสติปัญญาเช่นซีดีเพลงหนังบทประพันธ์งานออกแบบก็คือทรัพย์เหมือนกัน ถ้าไปเอาของเขามาก็ถือว่าลักขโมยเหมือนกันนะโยมโอ
เฮ้ย เออ เออ ทุกคนอย่ามองผมด้วยสายตาแบบนั้นสิครับเออผมรู้แล้วครับว่าผมผิดเนี่ยเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวผมไปเอาซีดีปลอมทั้งหมดมาทำลายซะเลยนะ ทำลายซีดีปลอมทิ้งไปเลี้ยวก็อย่าลืมมาซื้อซีดีจริงจากอ้วก่อนแล้วกันนะ
เออใช่ <laughs> ถูกต้อง
ดีครับ ดูของจริงมีความสุขกว่าเยอะ
แย่จริงๆเลยอะ
ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอดอยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจแต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปันปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ตอน
ตอน
สัตว์เลี้ยงแสนรัก
สัตว์เลี้ยงแสนรัก
มาแล้วมาแล้วโปรดของพวกเรามาแล้วเห็นไหม ว้าว